ธรรมะปล่อยวาง ฟังแล้วใจสงบเหมือนยกภูเขาออกจากอก หลายครั้งในชีวิตเราอาจจะรู้สึกเหมือนมีภูเขาใหญ่ทับถมอยู่ในใจ ภูเขาที่ก่อร่างจากความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง ความผิดหวังที่ฝังลึก ความกังวลที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง หรือแม้แต่ความทรงจำเก่าๆที่ยังคงขังเราไว้ในอดีต หากแบกสิ่งเหล่านี้ไว้นานๆ ใจของเราก็จะอึดอัด หนักหน่วง เหมือนหายใจไม่ออก ทั้งที่ร่างกายยังมีชีวิตอยู่ แต่หัวใจกลับไร้พลังจะเดินต่อ เรามักไม่รู้ตัวว่าความคิดและความยึดติดคือก้อนหินหนักที่เราหอบแบกไปทุกที่ ไม่ว่าจะไปที่ทำงาน อยู่กับครอบครัว หรือแม้แต่ตอนนอน ความเหนื่อยกายอาจหายได้ด้วยการพักผ่อน แต่ความเหนื่อยใจจะหายได้ก็ต่อเมื่อเรารู้จักการปล่อยวาง ธรรมะได้มอบเครื่องมืออันแสนเรียบง่ายแต่ทรงพลังให้แก่เรา นั่นก็คือการปล่อยวาง การรู้จักวางสิ่งที่ไม่จำเป็น วางความทุกข์ที่ไม่ใช่ตัวเรา วางความคิดที่ฉุดรั้งเราไว้กับอดีตและอนาคต เปรียบเหมือนการวางก้อนหินหนักๆลงจากบ่า เมื่อเราวางได้ใจก็เบา โล่งและสงบ เหมือนได้สูดลมหายใจใหม่เต็มที่ไปด้วยความสดชื่น เพราะแท้จริงแล้วสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอกเสมอไป แต่คือการยึดมั่นถือมั่นของใจ หากเรายังแบกไว้ ใจก็ย่อมหนัก แต่ถ้าเรารู้จักวาง แม้เหตุการณ์จะยังไม่เปลี่ยนแปลง แต่ใจของเราก็จะสงบขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ อริยสัจสี่ เห็นทุกข์ตามจริง พระพุทธเจ้าทรงเริ่มต้นจากการสอนด้วยความจริงของชีวิต หรืออริยสัจสี่ ประการแรกก็คือ ทุกข์ ท่านชี้ให้เห็นว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่เราทุกคนหนีไม่พ้น เพราะเป็นธรรมดาของการมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด ความแก่ ความตาย การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก การได้สิ่งที่ไม่ต้องการ หรือแม้แต่ความไม่พอใจในสิ่งที่มีอยู่ก็ตาม สิ่งสำคัญก็คือการยอมรับว่าความทุกข์มีอยู่จริง ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ หากเราเข้าใจตรงนี้ ใจก็จะเริ่มเบาขึ้น เพราะไม่ต้องดิ้นรน ปฏิเสธ หรือคอยตั้งคำถามว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับเรา ลองจินตนาการว่าชีวิตก็เหมือนการเดินทางไกล ทุกคนต้องเจอทั้งแดดร้อน ฝนตก และทางขรุขระ บางคนเมื่อเจอฝนก็โกรธฟ้า เจอแดดก็โกรธดิน แต่บางคนกลับยอมรับว่านี่คือสภาพของการเดินทาง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เขาจึงไม่เสียพลังไปกับการโกรธ แต่ใช้พลังไปหาที่หลบฝน หรือนำผ้ามาคลุมตัวแทน ใจก็เลยไม่ทุกข์เกินเหตุ ตัวอย่างในชีวิตจริง การสูญเสียงานที่รัก เมื่อเราถูกเลิกจ้าง อารมณ์แรกมักเต็มไปด้วยความโกรธ เศร้า หรือโทษตัวเอง แต่หากเรามองตามหลักธรรมว่า งานไม่เที่ยง ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามเหตุปัจจัย เราจะเริ่มเห็นว่าการตกงานไม่ใช่การสิ้นสุดของคุณค่าในตัวเรา แต่เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามเหตุ เช่น สภาวะเศรษฐกิจ หรือการปรับโครงสร้างบริษัท เมื่อเข้าใจเช่นนี้แล้ว ความรู้สึกผิดก็คลายลง ใจก็พร้อมเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่กำลังรออยู่ ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไป บางครั้งเราทุกข์เพราะคนรักเปลี่ยนไปจากเดิม เราอาจถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไมเขาไม่เหมือนเมื่อก่อน แต่ถ้าเห็นตามจริงว่าความรักก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ความรู้สึกของคนก็เปลี่ยนไปตามเวลา ใจของเราจะยอมรับได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะเข้าใจความจริงของชีวิต เมื่อวางความคาดหวังลง ความเจ็บปวดก็เบาบางลง การเห็นทุกข์ตามจริงนั้นไม่ได้ทำให้เราหมดหวัง แต่ทำให้เรามีปัญญาและสติในการรับมือกับชีวิต เหมือนนักเดินทางที่ยอมรับว่าถนนมีทั้งทางเรียบและทางขรุขระ เมื่อรู้ตามจริง เขาก็พร้อมปรับวิธีเดิน ใช้รองเท้าที่เหมาะสม และก้าวต่อไปโดยไม่ยอมแพ้ เมื่อเราเห็นทุกข์ตามจริงแล้ว เราก็เริ่มเข้าใจ เข้าใกล้การปล่อยวางได้ ใจของเราก็จะไม่ดิ้น ไม่ฝืน และพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงอย่างสงบ ไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา พระพุทธเจ้าทรงแสดงความจริงพื้นฐานของสรรพสิ่งไว้ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ล้วนมีลักษณะร่วมกันสามประการ เรียกว่าไตรลักษณ์ ได้แก่ อนิจจัง คือความไม่เที่ยง ทุกขัง คือความเป็นทุกข์ อนัตตา คือสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนแท้จริง อนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรูป ร่างกาย ความรู้สึก ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความคิดในใจ ล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร เปรียบเช่น ดอกไม้ที่บานงดงามเพียงช่วงหนึ่ง แล้วก็โรยราไปตามกาลเวลา หากเราเข้าใจว่าเป็นธรรมดา ใจก็จะไม่เสียใจเมื่อดอกไม้เหี่ยวเฉา แต่จะชื่นชมความงามของมันขณะบานอยู่ ตัวอย่างชีวิต ความสุขจากการซื้อของใหม่ๆ มักอยู่ได้ไม่นาน ความตื่นเต้นแรกๆจางหายไป และเราเริ่มมองหาของใหม่อีก หากเห็นความจริงตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นอนิจจัง เราก็จะไม่หลงวิ่งตามความไม่รู้จบ ทุกครั้ง สิ่งไม่เที่ยงย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ เพราะทุกสิ่งไม่คงที่ เราจึงเกิดความทุกข์จากการยึดติด อยากให้สิ่งที่ดีอยู่กับเราตลอดไป หรืออยากผลักไสสิ่งที่ไม่ชอบออกไปทันที แต่โลกไม่ได้หมุนตามใจเรา เหมือนการกอบน้ำไว้ในมือ ยิ่งบีบแน่นเท่าไหร่ น้ำก็ยิ่งไหลรินออกไปเร็วเท่านั้น ตัวอย่างเช่น ความสัมพันธ์ที่เคยหวานชื่น หากเรายึดติดว่าต้องเหมือนเดิมเสมอ ใจก็จะทุกข์เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้ายอมรับว่านี่คือธรรมชาติของชีวิตคู่ ใจก็จะเรียนรู้ที่จะรักและเข้าใจ ไม่ใช่รักด้วยการบังคับ อนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเราแท้จริง สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นของเราจริงๆ แม้แต่ร่างกาย ความคิดหรือความรู้สึก ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามเหตุปัจจัย เราไม่สามารถบังคับให้เป็นไปดั่งใจได้ทั้งหมด ร่างกายก็เหมือนบ้านที่เราอาศัยอยู่ชั่วคราว วันหนึ่งเมื่อหมดเวลา เราก็ต้องคืนบ้านหลังนี้ให้กับธรรมชาติ ตัวอย่างชีวิตจริง เรามักโกรธตัวเองเมื่อเจ็บป่วย แต่หากเข้าใจว่าร่างกายไม่ใช่ของเราแท้จริง มันเป็นเพียงส่วนผสมของธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ใจก็จะไม่ทุกข์เกินไป ยอมรับการเปลี่ยนแปลงและดูแลเท่าที่ทำได้ อุเบกขา วางใจเป็นกลาง คำว่าอุเบกขาไม่ได้หมายถึงการเมินเฉยหรือไม่สนใจ แต่คือการรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้น และวางใจเป็นกลาง ไม่เอนเอียงไปกับสุขหรือทุกข์เกินไป เป็นความสงบที่เกิดจากปัญญา ไม่ใช่การกดข่มอารมณ์ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าหากเราฝึกวางใจเป็นกลางต่อสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ทั้งคำชมและคำนินทา ทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว ใจเราก็จะไม่ถูกลากไปตามอารมณ์ ไม่ถูกผูกไว้ด้วยความยึดมั่นถือมั่น ลองจินตนาการถึงผิวน้ำที่นิ่งสงบ หากโยนหินลงไป น้ำก็เกิดระลอกชั่วครู่ แล้วค่อยๆกลับมาเป็นผืนน้ำเรียบอีกครั้ง นี่คือลักษณะของใจที่มีอุเบกขา รับรู้ทุกสิ่ง แต่ไม่ปล่อยให้อารมณ์ถาวรเข้าครอบงำ ตัวอย่างเช่น คำวิจารณ์ในที่ทำงาน ถ้าเราได้คำชม ใจก็จะพองโต ยึดติดกับคำยกย่องจนกลัวการผิดพลาด ถ้าเราได้คำตำหนิ ใจก็จะหดหู่จมอยู่กับความรู้สึกด้อยค่า แต่ถ้ามีอุเบกขา เราจะรับฟังด้วยปัญญา มองว่าคำชมก็เป็นเพียงเสียงหนึ่ง คำตำหนิก็เป็นเพียงเสียงหนึ่ง ทั้งสองอย่างคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้ ไม่ใช่สิ่งที่มากำหนดคุณค่าแท้จริงของเรา ตัวอย่างความผันผวนทางการเงิน เมื่อได้กำไรใจก็อาจจะลิงโลดเกินไป เมื่อขาดทุนใจก็อาจจะทุกข์หนักจนหมดแรง แต่ถ้าเราวางใจเป็นกลางจะเห็นว่าเงินทองก็เป็นเพียงปัจจัยหนึ่งในชีวิต มีขึ้นมีลงตามเหตุปัจจัย ใจก็จะมั่นคงมากขึ้นไม่หวั่นไหวได้ง่าย ตัวอย่างการเลี้ยงดูบุตร พ่อแม่หลายคนทุกข์เพราะอยากให้ลูกเป็นอย่างที่หวัง แต่ถ้ามีอุเบกขาจะเห็นว่าลูกก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่มีเส้นทางชีวิตของตนเอง หน้าที่ของเราก็คือดูแลและสนับสนุน ไม่ใช่บังคับควบคุมทั้งหมด เมื่อวางใจเป็นกลางได้แล้ว ความรักที่ให้ก็จะเป็นรักที่บริสุทธิ์และเบาสบาย อุเบกขาไม่ได้ทำให้เราห่างเหินหรือเย็นชา ตรงกันข้ามมันทำให้เรารักได้อย่างแท้จริง โดยไม่ยึดติด ทำงานได้เต็มที่โดยไม่ถูกผลลัพธ์กลืนกิน และใช้ชีวิตอย่างสงบไม่ว่าโลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร เมื่อใจเป็นกลาง เราก็มีพื้นที่ให้ปัญญาเกิดขึ้น และนี่คือหัวใจของการปล่อยวางที่แท้จริง เมื่อมองย้อนกลับไปที่หลักธรรมทั้งสามข้อ จะเห็นได้ว่าล้วนสอดคล้องและเกื้อกูลกันอย่างงดงาม อริยสัจสี่สอนให้เราเห็นทุกข์ตามจริง ว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิต แต่ถ้าเราเข้าใจความจริงนี้ ใจก็จะไม่ดิ้นรนต่อต้านอย่างไร้เหตุผล ไตรลักษณ์ทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของโลก ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงหรืออนิจจัง สิ่งที่ไม่เที่ยงย่อมนำทุกข์มาให้หรือทุกครั้ง และท้ายที่สุด สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ใช่ของเราแท้จริง หรืออนัตตา เมื่อเห็นความจริงนี้ใจก็จะค่อยๆคลายจากการยึดถือ อุเบกขาคือผลลัพธ์ของปัญญาและการฝึกใจ วางใจเป็นกลาง ไม่หวั่นไหวไปตามสุขหรือทุกข์ เมื่อใจไม่แกว่งจึงเกิดความสงบเย็นอย่างแท้จริง การปล่อยวางไม่ใช่การทอดทิ้งหรือหนีปัญหา แต่คือการอยู่กับความเป็นจริงอย่างมีปัญญาและสติ เห็นทุกข์ตามจริง รู้ทุกสิ่งไม่เที่ยง และวางใจให้เป็นกลาง เมื่อนั้นใจก็เหมือนได้ยกภูเขาออกจากอก กลับมาเบาสบาย โปร่งโล่งและสงบ ชีวิตยังคงดำเนินต่อไป วันหนึ่งเราอาจจะเจอเรื่องสุข อีกวันอาจจะเจอเรื่องทุกข์ แต่หากเรามีธรรมะเป็นแสงนำทาง ทุกเหตุการณ์ก็จะกลายเป็นครูที่สอนให้เราเติบโต ขอให้ท่านจำไว้เสมอว่า ทุกข์คือความจริง แต่ความสงบก็เป็นความจริงเช่นกัน และเมื่อใดที่ได้รู้จักปล่อยวางแล้ว เมื่อนั้นความสงบก็จะบังเกิดขึ้นภายในทันที